พยายามหาเตียง ไม่ต้องพยายามอะไรใดๆ ถ้ามีไข้กินพารา ถ้าเป็นเด็ก 10 กิโล 5 ซีซีคำนวณเลย เด็กหนัก 20 โลก็คือ 10 ซีซีคือ 2 ช้อนชา 5 ซีซีคือ 1 ช้อนชา ถ้าเป็นผู้ใหญ่ พารา 500 มิลลิกรัม 2 เม็ดทุก 4 ชั่วโมงกินได้ อย่าให้ไข้เกิน 38 ถ้ามีไข้ให้เช็ดตัว วิธีการเช็ดตัว 1. เอาน้ำธรรมดา ไม่ต้องเย็น ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องน้ำใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องน้ำเดือด ไม่ต้องใดๆ น้ำอุณหภูมิธรรมดา เปิดน้ำก๊อกนี่แหละค่ะ เอาผ้าขนหนูซับตรงข้อพับทั้งหมด คอ รักแร้ ข้อพับ everything จนผ้าอุ่นแล้วเปลี่ยนใหม่ อันที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 เช็ดตัวจากปลายมือ ปลายเท้าเข้าสู่หัวใจ เข้าใจเข้าสู่หัวใจป่ะ หัวใจอยู่ตรงไหนเข้าตรงนั้น อ่ะ เช็ดจากไกลสุดเข้าสู่หัวใจ เข้าสู่หัวใจ เข้าสู่หัวใจ เช็ดไปเลย จนไข้ลด เช็ดทุก 2 ชั่วโมง ถ้าไข้สูงในเด็กจะชักได้ ถ้าไข้สูงในผู้ใหญ่จะพูดไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นถ้า control ไข้ได้ สบายใจ 1 เปลาะ อันที่ 2 ไอ หอบ เหนื่อย ให้ซื้อยาแก้ไอที่ชื่อ Dextromethorphan เดินไปร้านขายยาร้านไหนบอกไปเลยว่า ซื้อยาแก้ไอ และยาละลายเสมหะ ชื่อเดรกโตเป็นยาแก้ไอ แนกลองเป็นยาละลายเสมหะ และเพิ่ม antioxidant และไบโซวอนก็ได้ ยาแก้ไอ ยาแก้ละลายเสมหะ ถ้าหอบมากๆ วัดออกซิเจน ต่ำกว่า 90 ติดต่อหมอมา ติดต่อเพจเราต้องรอด ถ้าหอบอย่าพยายามออกกำลังกายตอนนี้ เราไม่สามารถออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีตอนนี้ได้ ไม่ต้องเดินไปเดินมาอยู่นิ่งๆ ไม่งั้นมันจะ consume ออกซิเจนหนักกว่าเดิม อันที่ 3 ท้องเสีย อาการบ่อยๆที่พบนะ ที่อันตรายนะ เมื่อท้องเสียถ้าไม่อ้วก ถ้ากินได้ กินเกลือแร่แก้ท้องร่วง ORS หาไม่ได้ กินน้ำโค้กน้ำหวาน ไม่เอาโค้กซีโร่นะ เอาน้ำตาล เอาที่มีน้ำตาล กินน้ำหวานใดๆเฮลบูบอยอะไรก็ได้ ผสมเกลือแม่งเลยสไปซ์โค้กใส่เกลือ กินได้เหมือนกัน ก็คือกินเพื่อให้มันไม่เพลีย อันนี้ก็จะเป็นอาการ 3 อย่างที่เจอเยอะๆ เจอบ่อยๆ และนำไปสู่อาการหนัก ถ้ามีไข้ลดไข้ กินยาลดไข้เช็ดตัว 2. ถ้าไอ หอบ มันจะหอบอยู่แล้วเพราะมันไอเยอะ ไม่ได้เป็นโควิด แค่เป็นคออักเสบไอเยอะก็หอบเหมือนกัน ทานยาแก้ไอ ยาละลายเสมหะ และแหนกลอง ถ้าท้องเสีย ORS แก้ท้องร่วง และกินน้ำเยอะๆ น้ำหวานเยอะๆ น้ำเกลือแร่เยอะๆ นะคะ ถ้าจมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้น